กลับไปที่เรื่องของขนมแนะนำให้รู้จักขนมขาหมูตือคาโคนะฮะซึ่งที่ชาวเบตงเรียกกันว่าขนมลูกระเบิดนะเป็นเมนูของทอดเจที่กรอบนอกแต่ว่านุ่มในนะครับและร้านที่เราจะพาไปชิมในวันนี้รับประกันความอร่อยเพราะว่าถึงขนาดที่ว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาทานแล้วติดใจขอสูตรไปทำขายแต่ร้านไม่ให้นะฮะบอกว่าให้ไม่ได้เพราะว่าเป็นขนมที่หาทานได้ยากเฉพาะที่เบตงเท่านั้นนะครับ ใครไม่รู้จักไปดูกันหน่อยนะครับนี่คือขนมขาหมูตือคาโคหรือว่าขนมลูกระเบิด อาจจะมีขายอยู่ทั่วไปนะครับแต่ต่างกันที่รสชาติและวิธีการปรุงที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ด้วย เป็นของทอดเจชนิดหนึ่งทำจากแป้งและถั่วขาวเผือกตักใส่แม่พิมพ์แล้วก็นำไปทอดน้ำมันร้อนจัด โดยกินกับน้ำจิ้มกรอบนอกนุ่มใน ให้ความมันจากถั่วขาวและเผือกรสชาติเปรี้ยวหวานจากน้ำจิ้มทำให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยเข้ากันดีแล้วก็ลงตัวครับ ร้านที่ขายขนมลูกระเบิดร้านนี้เป็นร้านรถเข็นเล็กๆนะครับตั้งอยู่ในซอยตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยสาขาเบตงหรือคิวรถแท็กซี่วิสิตเก่าซึ่งได้เปิดมาแล้ว สี่สิบ กว่าปีนะครับสืบทอดตั้งแต่รุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกชาย โดยนายสมยศแซ่เล่าอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับทายาทรุ่นที่สองบอกว่านอกจากลูกระเบิดที่เป็นเมนูยอดฮิตของร้านยังมีปาท่องโก๋ไส้เผือกปาท่องโก๋ไส้มันแก้วอีกด้วย โดยเป็นการนำเอาปาท่องโก๋ที่เราคุ้นเคยเนี่ยฮะเอามาทอดทอดกันตอนเช้าแต่ว่าปาท่องโก๋ที่นี่เขายัดไส้เผือกแล้วก็มันแก้วเข้าไปด้วยนั่นเองครับ
เออ
ทำให้รสชาติแม่มันก็แตกต่างจากปาท่องโก๋ทั่วไปเนาะ
ครับ
อร่อยกรอบนอกนุ่มในเช่นกันนะครับไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมันแล้วก็ทำใหม่สดทุกวัน แต่นี้หากใครสนใจนะครับไปที่เบตงเลยนะครับไม่ควรพลาดต้องลิ้มลองขนมลูกระเบิดร้านจะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็น แนะนำให้ไปซื้อประมาณบ่ายสองโมงนะครับถึงบ่ายสามโมงไปช้ากว่านั้นอาจจะหมด
อืม อืม ผมชอบ
<laughs> เปิดเปิดทางเวลาไปแค่ห้าโมงเย็นแบบ อย่างนั้นอ่ะ
อา อาจจะไป แต่ว่ามีแหละ แต่ว่าของไม่ครบ ไปถึงเสร็จปุ๊บ
อ่า
ตือคาโคอาจจะหมดหรือ
อาจจะไม่มีไอ้เนี่ยลูกระเบิดเนี่ยแหละ
อา หรือว่าปาท่องโก๋บางไส้อาจจะหมด
ของดี
อะไรแบบนี้อา
อืม หรือว่าเปิดไว้จนถึงห้าโมงเย็นให้ไปยืนคุยกับแม่ค้าเล่นพ่อค้าเล่นเล่นไม่ใช่ล้อเล่นนะครับก็คือเปิดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนี่แหละแต่ว่าช่วงขายดีก็คือขอให้ท่านไปไม่เกินบ่ายสามก็แล้วกันก็จะได้ชิมอย่างที่ท่านอยากกินแน่นอน
<chuckles> ครับ ครับ อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
โอ้แบบนี้นะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอร่อย
อ่า
ๆ เนาะโอ้
คือชาวมาเลเซียเข้ามาเที่ยวในเมืองเบตงก็จะแวะมาซื้อกินแล้วก็ยังเคยขอสูตรไปทำด้วยนะครับที่มาเลเซียแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าให้สูตรไม่ได้เพราะกลัวจะไปทำได้ไม่เหมือนตามสูตรและจะทำให้เสียชื่อเสียงขนมลูกระเบิดเบตงโอ้ไม่ใช่ว่าหวงกำไรนะฮะเดี๋ยวพอเอาไปทำปุ๊บเอ๊ะมันไม่เห็นอร่อยเลย
อา ครับ อา แล้วมันจะ เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไปกลายจะเป็นเสียชื่อลูกระเบิดเบตงเสีย
อ่าผิดเพี้ยนไป ถูกต้องเพราะฉะนั้นอยากกินขนมลูกระเบิดต้องมาที่เบตงนะครับโอ้ดูสิแม่ช่ำๆนะฮะ